10:05ครับมารอขบวน2127รถด่วนเหลือง ด่วน หมอนทอง มีคนให้ฉายาไว้ครับ เพราะเหลืองทั้งขบวน กำลังจะวิ่งผ่านชานชาลา4มาแล้วครับได้เป็นรถจาก GEA นี่ครับมาแล้ว GA 4531ทำขบวน รถเหลืองเหลือง นี่ก็เป็นรถสินค้าอีกขบวนหนึ่งที่ มีความสวยงามในตัวขบวนเองครับเพราะว่า ตู้ขบวนนั้นเป็นสีเหลืองหมดเลย โอ้ข้างบนก็เป็นสีแดงนะครับข้างบนสีแดงข้างล่างสีเหลือง ก็จะวิ่งออกนั้นวันเว้นวันนะออกวันหนึ่งเข้าวันหนึ่ง แล้วก็วิ่งไปงิ้วรายด้วย ตอนนี้กำลังข้ามสะพานดำ บางซื่อ ส่วนข้างบนนั้นสีแดงวิ่ง สวนกันแล้วโอ้โหดูยาวๆเลยเนี่ย นี่เมืองแห่งรถไฟจริงๆนะแถวนี้บางซื่อเนี่ยไม่อยากจะพูดเลย ก็ขอพูดซะหน่อย <laughs> เรียกบอกว่าไม่อยากจะพูดแล้วพูดทำไม มันเหมือนแบบเป็นชุมทางบางซื่อนะครับเป็นแหล่งรวมของรถไฟตรงไหนเป็นชุมทางแสดงว่าตรงนั้นมี ที่มารวมกันของรถไฟแต่ละ แล้วก็เป็นทางแยกด้วย เขาก็เลยเรียกกันว่าชุมทาง เพราะมาชุมนุมกันนี่แหละฮะ แน่นอนครับ สายสีแดง ก็วิ่งตัดเข้ามาด้วยเหมือนกันก็เป็นก็ดูดีนะดูสวยงามดูเหมือนแบบ โอ้รถไฟวิ่งกัน ละลานตาเลยทีเดียว วันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังครับจบการรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีครับ